ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอจาคอบยันผีทีมเดียวลีกผู้ดีคุยคว้าเซิร์กซี เบนจาคอบนักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดเป็นเพียงทีมเดียวจากพรีเมียร์ลีกที่พูดคุยกับโบโลญญาเรื่องการคว้าตัวโจชัวเซิร์กซี กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูงร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ กองหน้าชาวดัตช์กำลังมีฤดูกาลที่น่าประทับใจในถิ่นสตาดิโอดาลาร่าโดยทำไป 8 ประตูจากการลงสนาม 22 นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้ เขามีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรชั้นนำในยุโรปหลายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ รวมถึง AC มิลาน แมนยูไนเต็ด และแม้แต่ทีมเก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนื่องจากเสือใต้มีเงื่อนไขสามารถซื้อเขากลับได้ในราคา 40 ล้านยูโรเมื่อจบฤดูกาล มาโก ดีวาโยผู้อำนวยการกีฬาโบโลญญาเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่ามีเพียงบาเยิร์นเท่านั้นที่สามารถฉีกสัญญา 40 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเซิร์กซีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ผู้เชี่ยวชาญในตลาดซื้อขายอย่างเบนจาคอบบอกกับคอร์ตออฟไซด์ว่าอาร์เซนอลได้เข้าร่วมการแข่งขันคว้าตัวดาวเตะวัย 22 ปี ขณะที่สเปอร์ก็อาจมีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน แต่จนถึงตอนนี้มีเพียงยูไนเต็ดที่เป็นสโมสรเดียวจากพรีเมียร์ลีกที่สอบถามถึงโอกาสคว้าเซิร์กซีสำหรับฤดูกาลหน้า ผีคอนเฟิร์มปล่อยกอเก็บเลเวลกับพอร์ตเวล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันปล่อยตัวแดนกอกองกลางดาวรุ่งของทีมไปให้พอร์ตเวลยืมใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ก่อได้ประเดิมสนามชุดใหญ่ให้แมนเต็ดในเกมคาราบาวคัพที่ชนะคริสตัลพาเลสเมื่อเดือนกันยายนก่อนได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในฐานะสำรองที่ถูกส่งลงสนามนัดชนะแอสตันวิลล่าวูดวิด 3-2 ในวันบ็อกซิ่งเดย์ กองกลางวัย 19 ปีที่ย้ายจากเบอร์ลี่มาอยู่ในทีมเยาวชนของปีศาจแดงเมื่อปี 2008 มีชื่อสำรองในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 6 นัดและอีก 3 นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดยืนยันเมื่อวันอังคารที่ 23 มกราคมว่าการย้ายทีมในสัญญายืมตัวของแดนกอลุล่วงด้วยดีและจะอยู่กับพอร์ตเวลจนถึงจบฤดูกาลนี้พร้อมระบุจะติดตามพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างต่อเนื่องสำหรับพอร์ตเวลต้นสังกัดใหม่ของกอเป็นทีมในลีกวันที่ปัจจุบันอยู่อันดับ 18 ของตารางและจะลงสนามนัดต่อไปพบจ่าฝูงพอร์ตมัดในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เคาะสนิมบ่อนถ้วยแมนยูจ่อได้ 2 กองหลังคืนฟิตบู FA ครับเอริค เทน ฮากนายใหญ่ทีมแมนยูไนเต็ดแสดงท่าพร้อมส่ง 2 กองหลังคนสำคัญลงเล่นเกม FA ครับรอบ 4 วันอาทิตย์นี้หลังทั้งคู่คืนความฟิตกลับมาลงซ้อมได้แล้วเมื่อวันอังคารที่ 23 มกราคม แมนยูไนเต็ดได้ต้อนรับการกลับมาของ 2 ปราการหลังคีย์แมนแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลุค ชอว์ที่พ้นจากอาการบาดเจ็บลงซ้อมหนล่าสุดกับทีมที่แคริงตันได้แล้วก่อนเกม FA ครับรอบ 4 วันอาทิตย์นี้ที่ผีแดงจะบุกไปเยือนนิวพอร์ตทีมระดับลีกทูซึ่งเชื่อกันว่ากุนซือดัตมีแผนส่งทั้งคู่ลงสนาม ให้สัมผัสเกมบู๊กับทีมต่ำชั้นเป็นการเรียกน้ำย่อยเพื่อให้ทั้งคู่คืนความฟิตเต็มร้อยก่อนลงเล่นเกมที่มีความสำคัญในนัดต่อๆไป ในรายของแม็กควายอดีตกัปตันทีมซึ่งกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีและหวนคืนสู่โผตัวจริงในซีซั่นนี้ มีปัญหาที่ขาหนีบในเกมเฝ้าบ้านแพ้บาเยิร์น 1-0 ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มวันที่ 12 ธันวาคมซึ่งทำให้เซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษร้างสนามไปนับตั้งแต่นั้น ด้านชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษชวดลงเล่นให้สโมสรใน 4 เกมที่ผ่านมาเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บที่ไม่ชัดเจนโดยในเกมลีกนัดล่าสุดที่ผีแดงเฝ้าบ้านเสมอกับสเปอร์ 2-2 เมื่อวันที่ 15 มกราคมเทนฮากวางแผนส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ว่าแต่สุดท้ายก็ต้องกาชื่อเขาออกเนื่องจากนักเตะยังไม่ฟิตมากพอ พร้อมกันนี้เกมบุกไปเยือนสนามลอตนี่พาเรดคาดว่าเทนฮากจะส่งขุนพลตัวหลักอีก2รายที่เดี้ยงไปนานแต่หายเจ็บเป็นปลิดทิ้งแล้วอย่างกาเซมิโร่กับลีซันโดมาติเนสลงสนามเช่นกันโดยในเกมบุกกับไก่เดือยทองรายแรกนั่งเป็นตัวสำรองตลอดทั้งแมตช์ขณะที่รายหลังได้ลงสนามแทนจอห์นนี่อีแวนส์ในนาทีที่ 63 และโชว์ฟอร์มเรียกเสียงเชียร์จากสาวกเรดอาร์มี่ได้ทันที ฝีเท้าธรรมดากาเบรียลอักบอลฮอวิจารณ์เนมันยาวิดิชถูกอวยเกินจริง กาเบรียลอักบอลฮออดีตกองหน้าแอสตันวิลล่าเผยเนมันยาวิดิชตำนานเซนเตอร์แบ็กปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการประเมินฝีเท้าสูงเกินกว่าความเป็นจริง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2005 วิดิชย้ายจากสปาร์ตักมอสโกมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยค่าตัวเพียง 7 ล้านปอนด์โดยเขาพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อดีตแนวรับชาวเซิร์ฟลงสนามให้แมนยู 300 เกมในทุกรายการพร้อมยิงไป 21 ประตูและช่วยทีมคว้าแชมป์มากมายได้แก่พรีเมียร์ลีก 5 สมัยคาราบาวคัพ 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอย่างละ 1 สมัย ในปี 2014 วิดิชซึ่งได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นศึกพรีเมียร์ลีก 2 สมัยและติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของ PFA 4 สมัยตัดสินใจอำลาปีศาจแดงเพื่อไปเล่นให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน แม้จะมีความสำเร็จมากมายแต่สำหรับอักบอลฮอมองว่าวิดิชเป็นกองหลังที่รับการเชิดชูเกินจริงเทียบไม่ได้กับผู้เล่นอย่างเฟอร์กิลฟันไดริโอเฟอร์ดินานด์จอห์นเทอร์รี่โซแคมเบลเลดลี่คิงและแวงซองกอมปานี ผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วผมไม่เคยรู้สึกว่าการสู้กับวิดิชเป็นงานยากลำบากอะไรเลยเมื่อไรก็ตามที่เขาพยายามวิ่งเข้ามาบีบผมจะหมุนตัวไปข้างหลังเขาผมสามารถครองบอลได้สบายๆตอนดวลกับเขานักเตะคนอื่นอาจพูดแตกต่างแต่นี่เป็นความเห็นของผม วิดิชไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักเตะเหล่านั้นเลยฟานไดเก่งกว่าวิดิช 100% ทั้งฟานไดและแวงซองกอมบานีเหนือกว่าวิดิชส่วนจอห์นเทอร์รี่และริโอเฟอร์นานด์สุดยอดเช่นกันอดีตดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษระบุ เมื่อแมนยูซื้อตัวผู้บริหารจากแมนซิตี้ขอขอบคุณบทความจากแจ็คกี้ 2-3 วันก่อนหน้านี้มีข่าวใหญ่ในแวดวงฟุตบอลเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศข่าวแต่งตั้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ของสโมสรหรือ CEO ชื่อโอมาเบราดา ข่าวนี้สอดคล้องกับการที่โอมาเบราดาประกาศลาออกจากงานที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากทำงานกับทีมจากระดับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสิทธิประโยชน์จนก้าวขึ้นมาเป็นฝ่ายผู้อำนวยการบริหารทีมทั้งในและนอกสนามหรือ COO นานถึง 12 ปี อยู่ในช่วงความสำเร็จทั้งถ้วยรางวัลมากมายกับเรือใบสีฟ้าและจัดการเรื่องการเงินให้ทีมอย่างมั่นคงระหว่างปี 2011 ถึง 2023 เบลาดาอยู่นานกว่าเป๊ปซะอีกและเป็นคนหลังบ้านที่น่าสนใจอย่างยิ่งขอสรุปคร่าวๆโอมาเบลาดาคือใครและมีความเก่งอย่างไรลองดูไทม์ไลน์ชีวิตและงานของเขาคร่าวๆนะครับเบลาดาสายเลือดโมร็อกโกเข้มข้นเกิดที่ฝรั่งเศสไปโตเรียนหนังสือที่สหรัฐอเมริกาแต่ลาออกจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์แค่ 6 เดือน เพราะรู้สึกว่าไม่ถนัดจึงโยกย้ายมายังบาร์เซโลนาเพื่อเรียนบริหารธุรกิจกับ EU Business School จากนั้นจึงเริ่มงานกับบริษัทโทรคมนาคมทิสกาลีที่เป็นผู้สนับสนุนบาร์เซโลนาในตำแหน่งฝ่ายการค้าสัมพันธ์และสปอนเซอร์ชิพจนไปเข้าตาทีมบริหารบาร์ซ่าที่มีโจนลาปาต้าเป็นประธานและรองประธานชื่อเฟรันซอริโนปัจจุบันคือ CEO ของแมนซิตี้ ก่อนซื้อตัวเขามาจากทิสคาลีเพื่อให้ทำงานกับบาร์เซโลนาเท่านั้น บาร์เซโลนา 2004 ถึง 2011 ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสนับสนุนทีมบาร์เซโลนา แมนซิตี้ 2011 ถึง 2016 ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศและฝ่ายการตลาด 2016 ถึง 2020 ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการหรือ COO 2020 ถึง 2023 ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของ City Football Group หรือ CFG แมนยูไนเต็ด 2024 ประธานเจ้าที่บริหาร CEO เริ่มงาน 1 มิถุนายน ความเก่งของเบราดาทำงานในส่วนของการเงินการตลาดมุมผู้สนับสนุนทีมกับบาร์ซ่าก่อน จากนั้นขยับขยายย้ายมาทำงานกับแมนซิตี้ซึ่งเลื่อนขั้นจากผู้อำนวยการเป็นประธานฝ่ายบริหารองค์กรของ City Football Group หรือ CFG ที่ดูแลทีมพันธมิตรทั่วโลกตั้งแต่เมเจอร์ลีก ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย บราซิล สเปน 12 ทีมด้วยกัน ก่อนหมดสัญญาปี 2011 จึงถูกแมนซิตี้ดึงมาทำงานด้วยนั่นเอง จากนั้นเริ่มเติบโตในส่วนฟุตบอลเมื่อปี 2016 จากการมาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาให้แมนซิตี้เน้นรายละเอียดเรื่องของโครงสร้างการเงินส่วนฟุตบอล ซื้อขายย้ายทีม โครงสร้างค่าจ้างนักเตะทั้งทีม เป็นหลังบ้านให้เป๊ป โดยประสานงานกับไอตอร์เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอลของเรือใบสีฟ้าตลอด 7 ปีที่ผ่านมา น่าแปลกใจอย่างยิ่งช่วงที่ทำงานให้บาซ่าคาบเกี่ยวกับช่วงที่เป๊ปและเบกิริสไตทำงานที่นั่น แต่ปรากฏว่าโอมาเบลาดาไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว หรือทำงานร่วมกันเลย จนกระทั่งมาเจอกันที่แมนซิตี้ แฟนผีคงมึนๆว่าทำไมเดือนมกราคมไม่ซื้อนักเตะเสริมทีมหรือปล่อยออกไป ให้งบการเงินลงล็อก กลับมาดึงตัวผู้บริหารมือทองจากแมนซิตี้คู่แข่งมาร่วมทีม มองแบบกว้างๆเชิงลึก นี่คือการซื้อตัวผู้บริหารและเป็นการเตรียมงานสู่อนาคต ซึ่งเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งช่วงมิถุนายน ซึ่งเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งช่วงมิถุนายนนี้ ปรับโครงสร้างการเงินส่วนทีมฟุตบอล ซื้อขายย้ายทีมและค่าจ้างที่เละเทะสเปะสปะ จากยุคเอ็ดวูดเวิร์ด ริชาร์ด อาร์โน ที่ลาออกไปเมื่อพฤศจิกายน การซื้อตัวผู้บริหารแมนซิตี้เป็นการเริ่มต้นงานของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์หุ้น 25% ที่เข้ามาพัฒนางานส่วนฟุตบอลให้กับผีแดง เซอร์จิมน่าจะวิเคราะห์ปัญหาในภาพรวม ก่อนเดินงานตั้งแต่ระดับบน ในแบบที่ว่าต้องเริ่มที่หัวก่อน หางจึงส่าย ดังนั้นช่วงเวลาที่เหลือจากมกราคมถึงพฤษภาคมไม่ได้ไปจอย แต่ประคองตัวให้ออกมาดีที่สุด พร้อมกับเช็คผลงานเอริค เทน ฮากและนักเตะที่พร้อมจะไปต่อในเวอร์ชั่นใหม่ของแมนยู โดยมีเป้าหมายสำคัญคือล้างไพ่มาเล่นกันใหม่ดีกว่า ไพ่ชุดนี้ไม่ไหวแล้ว
กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ